Hello สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับชะเอมอีกครั้งนะคะ กับ ChaChaaim Channel ค่ะ คลิปvdo ของชะเอมในวันนี้นะคะ จะเป็นการแชร์ 5 เทคนิคสำหรับสาวที่มีต้นแขนใหญ่ค่ะ ควรจะใส่อะไรดีนะคะ ให้แขนเนี่ยดูเพรียวเล็กลงนะคะ วันนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยนะคะชะเอมเนี่ยมีเคล็ดลับดีๆมาฝากเพื่อนๆอย่างแน่นอนเลยเนาะ เพราะว่าเป็นที่รู้ๆกันของทุกคนนะว่าเราเนี่ยมักจะไม่ค่อยพอใจกับรูปร่างของตัวเองนะคะ บางทีเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยขาใหญ่จัง สะโพกใหญ่จัง หรือแม้แต่หน้าอกหน้าใจเนี่ยนะคะ บางคนก็รู้สึกว่าเราหน้าอกเล็กเกินไป ควรจะไปทำดีไหมใส่อะไรก็ไม่สวยเลย หรือบางคนเนี่ยใหญ่เกินไปก็เป็นปัญหาอีกนะคะ เพราะว่าใส่อะไรเนี่ยก็จะดูแบบ ดูไม่จาเล็ดูมากเลยนะคะ ดูแบบเซ็กซี่ตลอดเวลาก็อาจจะไม่ชอบเนาะหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ นานาจิตตังนะ แต่อีกปัญหาหนึ่งนะคะ ที่ก็เป็นที่กังวลของสาวๆอย่างแน่นอนนะคะ ก็คือปัญหาเรื่องต้นแขนนะคะ เพราะว่าใส่อะไรก็ดูหุ่นล่ำบึกเป็นนักกล้ามไปซะหมดนะคะทั้งที่ความจริงเนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่อ้วนอะไรก็ได้นะคะ แต่อาจจะเป็นคนที่มีเนื้อต้นแขนเยอะเนาะเวลาใส่อะไรเนี่ยมันก็เลยแบบถ่ายรูปอะไรออกมาทำไมมันดูแบบบานอ้วนจังนะคะ ทั้งที่จริงๆเนี่ยเราก็ไม่ได้น้ำหนักเยอะหรือเป็นคนอ้วนอะไรนะคะเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำชะเอมก็ไม่ได้ดูแขนใหญ่อะไรมากตอนนี้นะคะ แต่เมื่อก่อนค่ะทุกคนชะเอมเนี่ยก็แขนใหญ่อวบยักษ์เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่ชะเอมน้ำหนักขึ้นหรือตอนที่ช่วงที่อวบๆกว่านี้นะคะชะเอมก็จะใหญ่ไปทุกส่วนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นแขนขาสะโพกหรือแม้แต่แก้มนะคะ เพราะว่าเราก็เป็นคนมีแก้มอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่พอชะเอมผอมลงนะคะ มันก็จะลดลงทุกส่วนเลย ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีนะคะ ที่แบบบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราเวลาเราอ้วนเนี่ยเราก็อาจจะอ้วนเฉพาะช่วงพุงเราก็ใส่เสื้ออำพรางแต่แขนขาเล็กลีบก็คือก็ดูผอมนะคะ แต่เราเนี่ยคือแบบถ้าอ้วนนิดนึงนะคะ ก็ดูใหญ่บวมไปหมดเลยค่ะทุกคนก็ แต่ก็ไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยชะเอมเนี่ยมีวิธีพรางต้นแขนให้เพื่อนๆเนี่ยได้นำกลับไปใช้กันเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ที่เอาไปใช้กันดูได้นะคะ ว่าจะแต่งตัวอย่างไร ให้เราเนี่ยดูมีแขนที่เล็กลงแล้วก็ดูไม่อ้วนเกินน้ำหนักจริงค่ะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ทุกคนกับเทคนิคที่1นะคะ ก็คือการเลือกชุดมิดชิดปิดต้นแขนไปซะทุกคนจะโชว์ไปทำไมนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีความมั่นใจนะ ก็ถือว่าเป็นวิธีที่ safe ที่สุดนะคะ เสื้อผ้าเนี่ยมันสำคัญนะคะ ในการที่เราจะเลือกให้เป็นนะทุกคนเลือกผิดชีวิตเปลี่ยนนะทำไมอ่ะก็เพราะว่าบางทีเนี่ยบางแบบเราใส่แล้วดูผอมเพรียวจังเลย วันนี้ดูผอมจังเลย บางแบบใส่แล้วทำไมมันอ้วนจัง ทั้งที่เราเนี่ยน้ำหนักเท่าเดิมเป๊ะเลยนะ มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อบางแบบเนี่ยช่วยพรางหุ่นเราได้นะทุกคน เราก็ต้องเลือกให้เป็นนะคะ แต่ว่าสาวที่มีต้นแขนใหญ่เนี่ยอาจจะกังวลในการใส่พวกเสื้อแขนกุด เสื้อแขนสั้น เสื้อรัดต้นแขนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็หลีกเลี่ยงไปซะ จะได้ไม่ต้องประสาทกินนะคะ ทุกคน เราก็เปลี่ยนมาใส่เสื้อ3ส่วน4ส่วนหรือว่าเสื้อยาวไปถึงข้อมือก็ได้นะแต่ว่าก็ไม่ต้องกังวลอีกแล้วค่ะเพราะเดี๋ยวนี้นะคะมันมีเสื้อน่ารักน่ารักเก๋ไก๋เยอะทุกคนเป็นสไตล์แบบ Korea อะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มันจะมีดอกไม้ลูกไม้ปักเปิกสารพัดอย่างนะคะที่มันจะแบบลง detail ไปทำให้เสื้อผ้าพวกนั้นเนี่ยมันดูมีอะไรโดดเด่นขึ้นมาไม่ใช่ว่าเชยเป็นป้าแบบยาวคลุมปิดมิดชิดไปวัดอะไรอย่างนี้นะคะมันไม่ใช่อย่างนั้นนะทุกคนไม่ต้องกังวลว่าเราเอาเสื้อผ้าพวกนั้นมาใส่แล้วเราจะดูเป็นแบบคุณป้าแก่ๆหรือเปล่านะคะไม่ใช่มันอยู่ที่การเลือกให้เป็นของเรานะคะว่าเราเนี่ยจะเลือกใส่แบบไหนเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆกังวลก็ใส่ชุดปิดมิดชิดแบบนี้ไปนะคะก็อาจจะเซฟกว่าแล้วก็ให้เราเนี่ยมีความมั่นใจที่จะไปทำกิจกรรมไปทำงานไปเที่ยวอะไรได้มากกว่านะคะก็ลองเอาไปใช้ดูนะคะทุกคน มาต่อกันเลยค่ะทุกคนที่เทคนิคที่2นะคะก็คือการใส่ชุดเปิดหัวไหล่ค่ะเปิดเป็นไปเลยค่ะทุกคนเป็นเรื่องธรรมดานะคะที่บางครั้งเนี่ยเราก็อยากจะใส่ชุดเซ็กซี่บ้างอ่ะจะมาใส่อะไรแบบปิดมิดชิดใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีเสื้ออีกสไตล์หนึ่งนะคะก็คือเสื้อแบบพวกเปิดหัวไหล่แบบ off shoulder อะไรอย่างเงี้ยเสื้อพวกนี้น่ารักเก๋ไก๋มากๆเลยอ่ะทุกคนชเอมเนี่ยชอบมากๆนะคะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบ อยากจะโชว์เนื้อหนังมังสาสักนิดนึงอะไปท่องไปเที่ยวจะมาปิดอะไรใช่ไหมบางทีเนี่ยเราก็อยากใส่ให้มันดูเซ็กซี่สะดุดตาให้แบบคนมองสาวๆโสดๆก็อยากจะให้แบบหนุ่มๆมองเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมทุกคนแต่มันติดปัญหาไงมันติดที่ว่าเราแขนใหญ่แขนยักษ์ใช่ไหมล่ะเราก็เลยไม่กล้าใส่ทุกคนเราก็เลยรู้สึกแซงแล้วก็ถอดใจไปซะงั้นนะคะไม่ได้ใส่อะไรเลยชุดสวยๆอดเลยนะคะแต่อย่าไปกังวลค่ะทุกคนมันมีวิธีอีกตั้งมากมายนะคะที่จะทำให้เราเนี่ยสวยดูดีโดดเด่นมาได้นะคะก็คือชุดแบบพวก off shoulder ทุกคนชุดแบบเปิดหัวไหล่ไปเลยนะคะแบบปิดแขนไปแล้วก็โชว์ไหล่แทนนะคะ เราเนี่ยก็เป็นคนที่แบบว่าผิวขาวเด้งสวยไหล่เนียนอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกันให้คนเขาได้มองเข้ามานะคะเราก็เลือกแบบนั้นไปดิใช่ไหมเราจะไปแบบกลัวทำไมนะคะเพราะฉะนั้นชุด off shoulder พวกนี้เนี่ยก็เป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็น่าเลือกเอามาใส่อีกอย่างหนึ่งเลยล่ะค่ะ มาต่อกันเลยค่ะที่เทคนิคที่ 3 ก็คือลวดลายเล็กๆบนเสื้อผ้าของเราเนี่ยก็สามารถช่วยได้ค่ะทุกคนช่วยได้ยังไงนะคะมันเป็นเรื่องที่สนุกทุกคนที่การที่เราจะได้ลองการใส่เสื้อผ้าที่มีลวดลายใหม่ๆเก๋ๆดีไซน์ใหม่ๆแปลกๆนะคะแต่ว่ามันติดที่ต้นแขนไงเอาอีกแล้วนะคะไอ้ต้นแขนนี่มันเป็นอะไรนะคะทุกคนชอบมาขัดจังหวะเราตลอดนะคะในการที่เราเนี่ยจะได้ใส่เสื้อผ้าที่มันเก๋ไก๋สไตล์ใหม่ๆแบบใหม่ๆนะคะแบบที่เราเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนแล้วก็อยากจะลองใส่สักครั้งในโอกาสพิเศษพิเศษหรืออะไรอย่างนี้นะคะแต่เราเนี่ยก็ต้องเลี่ยงเพราะว่าต้นแขนใหญ่ยักษ์ของเราอีกแล้วนะคะที่ชอบมากันท่าเราไม่ให้เราเนี่ยมีโอกาสได้เลือกใส่เสื้อผ้าสวยๆเพราะว่ากลัวจะเป็นเป้าสายตากับคนอื่นๆที่มองเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย จะมองว่าเราแขนใหญ่หรือเปล่าหรืออะไรยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลวดลายบนเสื้อผ้าเนี่ยก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะที่อาจจะช่วยให้เราเนี่ยดูแขนเพรียวเล็กลงได้นะคะถ้าเราแบบกลัวว่าคนจะมองว่าเราแขนใหญ่ยักษ์อะไรอย่างเงี้ยเนาะเราเนี่ยก็อย่าไปกลัวค่ะทุกคนแต่เราก็ต้องไม่ประมาทค่ะทุกคนไม่ประมาทยังไงก็คือลวดลายที่เลือกเนี่ยชะเอมเน้นว่าควรจะเป็นลวดลายที่เล็กๆน่ารักจุ๋มจิ๋มถ้าเป็นลายจุดก็จุดเล็กๆลายดอกไม้ก็น่ารักเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือเพื่อนๆอาจจะกังวลว่าเออแล้วลายทางอะใส่ได้ไหมนะคะทางตรงเนี่ยใส่ได้อยู่แล้วแต่ลายขวางเนี่ยฉันจะใส่ได้ไหมก็ใส่ได้นะไม่ใช่ว่าเราเนี่ยกลัวแขนใหญ่เราจะใส่ลายขวางไม่ได้นะคะแต่ก็เน้นว่าควรจะเป็นขวางแบบเล็กๆตารางถี่ๆถ้าเป็นแบบพวกแบบลายแบบสกอตแล้วก็เป็นแบบสกอตเล็กๆตารางเล็กๆพวกนี้นะคะมันจะดูแบบพลางๆตาไปนะคะอย่าใส่พวกหูแบบขวางเป็นนิ้วเป็นแบบเป็นบล็อกอะไรอย่างเงี้ยนะอย่างนั้นเนี่ยก็อาจจะยิ่งทำให้แขนเนี่ยดูขยายใหญ่ขึ้นไปได้นะอันนี้ต้องระวังนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเลือกให้ดีนะคะต้องระวังนะคะไม่ประมาทในการเลือกนะคะเราสามารถลองอะไรใหม่ๆได้เราสามารถลองอะไรแปลกๆใหม่ๆได้นะคะแต่ก็ต้องลองอย่างมีสติด้วยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะที่เทคนิคที่ 4 ค่ะทุกคนก็คือการมีพ็อปเสริมเนี่ยช่วยเราได้ เอ๊ะพ็อปเสริมคืออะไรอะเชมพ็อปเสริมก็คือการที่เราเนี่ยลองหาเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อคลุมหรืออะไรมาใส่ให้มันดูมี <laughs> ให้มันดูมี layer เยอะๆค่ะทุกคนใช่ไหมแบบสไตล์แบบโหโคเรียอะไรอย่างเงี้ยที่แบบ ทำไมมันใส่เยอะจังมันไม่ร้อนเหรอนะคะโอ๊ยประเทศเขาอาจจะแบบว่าเป็นประเทศที่เย็นแต่ประเทศไทยของเราเนี่ยอย่างในละครนะคะทำไมใส่หลายชั้นจังนะคะไอ้พวกนั้นนะคะทุกคนมันช่วยพรางหุ่นค่ะทุกคนการที่เราแบบใส่ดูมี layer เยอะๆเนี่ยมันก็จะดูเป็นคนที่ดูแฟชั่นดูแบบมีสไตล์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วอ่ะคือพรางหุ่นพรางแขนใช่ไหมบางคนไหล่ใหญ่แขนใหญ่เนี่ยเราใส่เสื้อคลุมลงไปเนี่ยมันก็พรางตาเราไปได้นะคะอันนี้ก็ช่วยได้นะคะทุกคนพอเรานำมา mix and match นะคะมันก็ทำให้ลุคของเราเนี่ยดูแบบเอ้ย cool ขึ้นดูเป็นคนที่แบบว่า in trend หรืออะไรอย่างงี้นะคะแบบว่าเสื้อคลุมพวกนี้เนี่ยก็อย่าลืมเลือกให้มันดูเป็นแบบว่ามีกิมมิคมีลวดลายหรือว่าอาจจะมี detail อะไรต่างๆนะคะมันมีเพิ่มความ เก๋ไก๋สะดุดตาเข้าไปด้วยนะคะตรงนี้เนี่ยมันพรางแขนได้อย่างแน่นอนเดี๋ยวนี้นะเขามีเป็นแบบเสื้อพวกแบบแจ็คเก็ตแบบ oversize ทุกคนใส่ให้มันดูแบบเอ้ยดูคลุมๆใหญ่ๆนะคะแล้วเราก็ใส่แบบ เสื้อกล้ามข้างในเสื้อยืดข้างในแล้วเราก็เอาพวกนี้แบบคลุมบางคนนะอาจจะแบบใส่ไปเลยก็ได้หรือว่าบางคนก็อาจจะเอาพาดไว้ตรงไหล่นะคะแล้วก็แบบ แบบแต่งตัวแบบ cool ๆแบบถือกระเป๋าแต่งหน้าทำผมอะไรให้มันเป็นสไตล์แบบ Korea หรืออะไรพวกนี้เนี่ยมันก็ดูให้เรามีความโดดเด่นสวยสะดุดตาไปได้นะคะเปลี่ยนจุดโฟกัสไปเลยแทนที่จะมาเน้นตรง ต้นแขนยักษ์ของเรานะคะก็ไปเน้นตรงที่เอ้ยเสื้อแจ็คเก็ตสวยอะอะไรอย่างเงี้ยแบบเอ้ยดูแบบใส่หลายชั้นดูอะไรก็แล้วแต่นะคะเราเนี่ยต้องหาวิธีอำพรางให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคนี้เนี่ยก็น่าสนใจมากๆอีกอันนึงค่ะ ก็มาถึงเทคนิคที่5แล้วนะคะก็คือเทคนิคสุดท้ายแล้วล่ะค่ะทุกคนแต่ไม่ท้ายสุดนะ ท้ายสุดนะท้ายแหละ <laughs> โอเคเทคนิคนี้นะคะก็คือเป็นอะไรที่แบบ safe สุดๆอีกอันนึงเหมือนกันนะคะก็คือการเลือกเสื้อผ้าสีเข้มค่ะทุกคนเทคนิคที่5การเลือกเสื้อผ้าสีเข้มนั่นเองนะคะก็คือเป็นที่รู้ๆกันว่าเสื้อผ้าสีเข้มเนี่ยมันช่วยพรางหุ่นของเราได้อย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า คนจะกังวลว่าใส่เสื้อผ้าสีอ่อนแล้วมันจะดูแบบตัวใหญ่ตัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เอาเข้มไว้ก่อนพวกดำเทาน้ำตาลน้ำเงินอะไรพวกอย่างนี้นะคะถ้าเรากลัวที่จะใส่เสื้อผ้าแบบสีแบบ light ๆอะไรอ่อนๆหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆในความคิดของ ChaChaaim เนี่ยเสื้อผ้าเข้มเนี่ยมันก็ไม่ได้มีแต่พวก ดำเทาน้ำเงินอะไรพวกนี้นะคะ จริงๆมันก็มีแบบแดงเข้ม เขียวเข้มอะไรพวกอย่างเงี้ยมันก็มีอะไรก็ได้ที่มันอาจจะดูเข้มหน่อยนะคะไม่ได้สดแปลนจนเกินไปอะไรพวกนี้นะชะเอมว่ามันก็สามารถช่วยพรางหุ่นพรางต้นแขนของเพื่อนๆได้นะคะแต่อะไรก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยถ้าเพื่อนๆเลือกเสื้อผ้าสีเข้มแล้วแต่มันไม่ปิดต้นแขนเนี่ยมันก็อาจจะ จบกันนะคะมันก็อาจจะไม่ได้ช่วยอะไรนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกเสื้อผ้าสีเข้มๆไว้แล้วเนี่ยก็เลือกใส่ที่มันปิดต้นแขนหน่อยก็ดีนะคะเพื่อเป็นการเซฟของเพื่อนๆนะคะถ้าเพื่อนๆกลัวว่าเราจะดูเป็นคนต้นแขนใหญ่เนาะ นี่ก็เป็น 5 เทคนิคง่ายๆนะคะ ที่เพื่อนๆเนี่ยสามารถลองเอาไปทำตามกันได้นะคะ เพื่อจะช่วยอำพรางต้นแขนของเพื่อนๆเนี่ยให้ดูเล็กลงเพรียวลงนะคะ แล้วก็ให้หุ่นของเพื่อนๆเนี่ยดูดีสมส่วนมากยิ่งขึ้น เพียงที่เราเนี่ยเลือกเสื้อผ้าให้ถูกเลือกให้เป็นนะคะ เราก็สามารถที่จะสนุกสนานกับการแต่งตัวของเราได้ไม่จำเจไม่แบบว่าแบบเดิมๆเซ็งๆน่าเบื่อนะคะ แบบใส่อะไรก็ใส่ไปวันๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้นะทุกคนเราเนี่ยต้องมีความสุขทุกวันนะคะ ในการเพราะเราเป็นผู้หญิงไงหรือผู้ชายก็เหอะนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ ใครๆเนี่ยเขาก็บางคนเนี่ยอาจจะเป็นคนที่แบบว่าไม่ได้ดูแบบ สวยน่ารักโดดเด่นอะไรมากนะคะ แต่แต่งตัวเป็นเนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตเลยนะทุกคนมันดูดีขึ้นมาเลยนะคะ กับคนบางคนที่บอกหน้าตาสวยโดดเด่นมาก แต่แต่งตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ แบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้บุคลิกเนี่ยดูแย่ลงไปได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจับ mix and match นะคะ เลือกให้ถูกให้เป็นเนี่ยแล้วก็เหมาะสมกับโอกาสต่างๆเนี่ยชะเอมมั่นใจว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะสวยโดดเด่นได้โดยอัตโนมัติด้วยตัวของเพื่อนๆเองค่ะแต่ถ้าเพื่อนๆบางคนนะคะ อยากจะมีแขนเล็กลงจริงๆนะคะ ไม่อยากจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุนะคะ อันนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปออกกำลังกายยกดัมเบลอะไรกันเองนะคะ หรือว่าอาจจะไป ลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักอะไรก็ได้อะไรก็ตามนะคะ ที่เราทำแล้วเราอยากทำและมีความสุขนะคะ ก็ทำไปนะคะ หรืออยากจะแก้ปัญหาที่ปลายเหตุก็มาใช้เทคนิคที่ชะเอมแนะนำเพื่อนๆไปก็ได้นะคะ ก็คืออะไรก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ความพอใจของแต่ละคนเนาะ ยังไงวันนี้เนี่ยชะเอมก็ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้รับประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ชะเอมด้วยนะคะ แล้วถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปของชะเอมเนี่ยเป็นครั้งแรกวันแรก อย่างแรกคนแรกหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ก็ช่วย subscribe ให้ชะเอมด้วยนะคะ เราจะได้มาเจอชะเอมอีกในคลิปต่อๆไปนะคะ ยังไงชะเอมขอตัวลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊าย